ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาอ่านมังงะนะครับ สุดยอดนาฬิกาแห่งพระเจ้านะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ พระเอกก็กระทืบไอ้พวก เด็กเลวนะครับ ลูกพี่ จางสวน เฟยอี้ปิน ฉันบอกให้นายหลบไปไง ฝันไปเถอะ ฉันรู้ว่าเธอคิดจะทำอะไร คนอย่างไอ้ขยะเฉินเทียน มันมีดีอะไรนักหนาฮะ ฉันดีกว่ามันตั้ง100 เท่า ไม่ใช่หรือไง ขยะอย่างมัน ตอนนี้คงโดนรุมกระทืบเละอยู่ที่ห้องน้ำหญิงแล้ว โดนอะไรนะ ไหนลองพูดต่อสิ จินเทียน นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นอะไร ขอบคุณนะที่เป็นห่วง เปล่าสักหน่อย อ่อนดังแล้ว กลับไปที่นั่งกันเถอะ ทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ หรือว่าพวกไปลีโดนซื้อตัวไปแล้ว พวกนักเลง3คนที่ส่งไปจัดการพ่อมันที่ร้านก็หายหัวไปไหนไม่รู้ จนตอนนี้ก็ยังไม่ติดต่อมาเลย ไอ้จินเทียนมันไม่ธรรมดา เมื่อวานเกือบจะฆ่าพวกเราสามพี่น้องตายแล้ว อย่ามีเรื่องกับมันเฮีย ต่อให้เงินเยอะกว่านี้ พวกเราก็ขอไม่ทำแล้ว ชีวิตสำคัญกว่า ไอ้พวกขยะเอ้ย แล้วไอ้พวกหลี่เฉียงมันไปตายที่ไหนกัน ทำไมถึงยังไม่กลับมาอีก เริ่มได้ นักเรียนทั้งหมดยืน ครูครับ พวกเราขอลาวันหนึ่งครับ พวกเธอไปทำอะไรกันมา ทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ สามคนนี้ถือว่าเป็นหัวโจกของห้องนี้เลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ จินเทียนเนี่ยสุดยอดไปเลย ถือว่าได้ระบายความแค้นแทนพวกเราด้วย แค่วันเดียวจินเทียนก็เก่งขึ้นขนาดนี้เชียว จะจิน จะพูดอะไรก็คิดถึงผลที่ตามมาให้ดี ไม่อย่างนั้นผลออกนอกโรงเรียนไปอาจจะเดินไม่ถึงบ้าน พวกเราหกล้มกันครับ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นตู้หยงรีบพาเพื่อนทั้งสองคนไปโรงพยาบาลเถอะนะ วันนี้ไม่ต้องกลับมาเรียนแล้วก็ได้ จินเทียนเนี่ยสุดยอด เท่ว่ะ เมื่อกี้ขู่ไอ้เวรสามคนนั้นซะหงอยเลย ต่อไปจินเทียนคือไอดอลของพวกเรา จินเทียน แกคอยดูเถอะ ลูกพี่ ทำไมเมื่อกี้ถึงไม่ยอมให้ผมพูดชื่อจินเทียนล่ะครับ ลองคิดสิ ความผิดครั้งนี้อาจจะทำให้มันโดนไล่ออกได้ แต่ถ้ามันโดนไล่ออกแล้วฉันจะแก้แค้นมันยังไงล่ะฮึ ถ้างั้นลูกพี่จะทำยังไงต่อล่ะครับ ทำแผลก่อนแล้วค่อยไปหาลูกพี่ลูกน้องของฉัน อยู่นอกโรงเรียนเขานั่นเป็นสายโหดของจริง ถึงตอนนั้นฉันอยากจะให้จินเทียนตาย แค่พูดคำเดียวก็เรียบร้อย เวลาโรงเรียน 17:20 น.นี่จินเทียน นายไม่เข้าคาบทบทวนด้วยตัวเองอีกแล้วงั้นเหรอ มันก็แน่อยู่แล้ว ไม่เห็นจะสนุกเลยสักนิด คาบทบทวนด้วยตัวเองก็เป็นการฝึกฝนตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้านายรีบกลับบ้านไปก็คงเอาแต่เล่น คุณครูก็บอกแล้วไงนักเรียนที่ไม่ติดอันดับ100อันดับแรกต้องเข้าคาบทบทวนด้วยตัวเองทุกคน ครูประจำชั้นคนใหม่เนี่ยเรื่องมากจังเลยนะ รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวอยู่บ้านฉันตั้งใจทบทวนก็แล้วกัน เรียนมันจะสนุกอะไร รีบกลับไปลองเล่นนาฬิกายังดีกว่า สวัสดีเจ้านาย วันนี้ระดับการเรียนของคุณคือ0ทำให้มูลค่าของแลกสุดเจ๋งวันนี้เท่ากับ0ถ้าอยากแลกของให้ได้เยอะๆ กรุณาตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ว่าไงนะ มูลค่าของการแลกของสุดเจ๋ง หมายถึงคะแนนที่ใช้แลกของพวกนั้นน่ะเหรอ ค่ะ งั้นที่เธอพูดมาก็หมายความว่าตัวเลขพวกนี้ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ฉันเรียนรู้อะไรมาบ้างใช่ไหม ถูกต้องค่ะ ทุกๆแต้มความรู้สามารถแลกได้1คะแนน แต่จะแลกเปลี่ยนมากเท่าไหร่ก็ต้องสะสมให้ครบ50คะแนนก่อน ถึงจะเปิดการใช้งานได้ค่ะ บ้าเอ้ย แบบนี้มันก็หมายความว่าบังคับให้ฉันเรียนไม่ใช่หรือไง หนทางที่ชนชั้นต่ำกับชนชั้นสูงจะสามารถติดต่อกันได้ มีทางเดียวก็คือการเรียน ฉันขอแนะนำให้เจ้านายเปลี่ยนความคิดและกลับไปตั้งใจเรียนจะดีกว่าค่ะ เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็น เธอนี่มันเรื่องมากกว่าระบบในนิยายไหนๆที่ฉันเคยอ่านมาเลยนะ ขอบคุณ จากนั้นภาพก็ตัดมาตอนค่ำนะครับ เจ้าลูกคนนี้นี่ ดึกป่านนี้แล้วยังมัวแต่เล่นเกมอีก เฮ้อ ตั้งแต่แม่เขาจากไปก็กลายเป็นคนละคนเลย หนังสือหนังหาก็ไม่เอาสักอย่าง เอาละเราคงต้องไปพูดกับลูกสักหน่อยแล้วล่ะ จะให้เรื่องของอดีตมากระทบกับอนาคตของตัวเองไม่ได้ จินเทียนพ่อเอง เข้ามาเลยครับ พ่อมีอะไรเหรอครับ จินเทียนนี่ลูกกำลังอ่านหนังสือเรียนอยู่เหรอ พูดอะไรของพ่อเนี่ย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าผมกำลังอ่านหนังสือ พ่อเมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น พ่อก็แค่กำลังประหลาดใจอยู่ พ่อรู้ไหมว่าอะไรในโลกนี้เท่ที่สุด อะไรหรอ คนที่เข้าใจทุกๆอย่างและสามารถใช้ความรู้ขับเคลื่อนโลกได้ยังไงล่ะ ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าการต่อยตีนั่นคือชีวิตลูกผู้ชาย แต่ผมคิดผิด ตอนนี้ผมเพิ่งค้นพบว่าเมื่อมนุษย์มีความรู้มากพอที่จะโลกใหม่เป็นได้แบบไอน์สไตน์นั่นแหละถึงจะเรียกว่าการใช้ชีวิต ดีเลยงั้นลูกก็อ่านต่อเถอะ ลูกชายเราบ้าไปแล้วหรือเปล่า นักเรียนม.ปลายที่บอกว่าการเรียนเก่งเท่ที่สุด ไม่ได้การละ พรุ่งนี้เราต้องรีบไปหาซินแสทำนายชะตาจะปล่อยให้ลูกชายเราเป็นบ้าไม่ได้ ฉันขอเตือนด้วยความหวังดี ถ้าคุณใช้ข้อจำกัดของมนุษย์มาเป็นเกณฑ์ล่ะก็ คุณอาจจะต้องผิดหวังครั้งใหญ่ ฉันก็ทำเพื่อแลกคะแนนของเธอนั่นแหละ อย่าเข้าใจผิด หลังจากแม่ตายไป เราก็ไม่เคยตั้งใจเรียนอีกเลย เมื่อก่อนเรา แม่หวังว่าจินเทียนจะได้ไปสู่โลกที่สูงขึ้น กว้างใหญ่ขึ้น เรียนเพื่อจุดประกายให้ตัวเองนะจ๊ะ ไม่ใช่เพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ ทำไมเราถึงลืมคำพูดแม่ไปได้ เราต้องขยันเพื่อตัวเอง แม่คงเสียใจแน่ ถ้าเห็นเราตกต่ำลงแบบนี้ ขอบใจนะ SB 1.0 ขอบคุณฉันทำไม ไม่ทำไมหรอก แต่เธอเปลี่ยนชื่อได้ไหม ฉันกระดานปาก ชื่อเป็นแค่คำเรียก ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เธอนี่น่าเบื่อจริงๆ ทำไมพี่ยังไม่มาอีกนะ โป๊ก ขวดโค้กลอยมาก่อนเลย ใครทำ ลูกพี่ ใครมันทำแกเป็นแบบนี้ ในโรงเรียนแก ใครมันกล้าไม่ไว้หน้าฉัน พี่ต้องแก้แค้นให้ผมนะ ในห้องผมมีคนหนึ่งมันชื่อจินเทียน มันต่อสู้เก่งมาก เก่งเท่ามีดของฉันหรือเปล่าล่ะ พรุ่งนี้หลังเลิกเรียน พามันมาที่สวนหลังโรงเรียน แกเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง ได้เลยพี่ผมจัดการเอง แต่ว่าผมว่าเล่นไม่ต้องถึงชีวิตก็ได้มั้งครับ ใช้มีดเลยแบบนี้ผมว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ เข้ามานี่ พัวแกน่ะหุบปากไปเลย แล้วก็จบแล้วนะครับ ก็ไว้ต่อกันใหม่นะครับ ตอนหน้า ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย